งานวันนี้นะครับจัดโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรีนะครับสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ห้ากรมวิชาการเกษตร โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอสองพี่น้องนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสุพรรณนะครับแล้วก็คุณปฐมพงศ์นะครับจตุพิสารพงศ์นะครับเจ้าของแปลงต้นแบบที่ให้เราจัดงานในวันนี้นะครับ
แอบลองใช้อยู่ตลอดอันนี้นะครับ ก็ส่วนส่วนในเรื่องของ แหนแดงก็จะมี ก็จะมีแปลงอื่นที่เขาไปทดลองใช้อยู่ของผมยังไม่ได้ทดลองใช้ของผมกำลังเลี้ยงนะก็ก็จะมีแหนแดงอีกตัวหนึ่ง นะครับก็อันนี้เราเล่าให้สู่กันฟังพอเป็นสังเขปคร่าวๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เรียนผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ห้า นายเสกสรรวรรณกรี กับผมนายสง่าดวงแก้วนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรี คณะผู้จัดงานและผู้ร่วมงานทุกท่านขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดวัน ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืชปลอดภัยโดยการจัดการดินปุ๋ยและใช้ชีวภัณฑ์กำจัดศัตรูพืชในวันนี้นะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร กาญจนบุรีสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ห้ากรมวิชาการเกษตรได้ ดำเนินโครงการนะครับ ชุมชนนวัตกรรม วิชาการเกษตรพืชผักบ่อสุพรรณตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีกลุ่มสมาชิก แปลงใหญ่ตำบล บ่อสุพรรณนะครับ ซึ่งมีวิสาหกิจชุมชนอยู่ประมาณรวมสักเจ็ดแห่งด้วยกันนะครับเป็น วิสาหกิจชุมชนบ่อสุพรรณดอนศาลเจ้าวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์คนพันเนอร์วิสาหกิจชุมชน เก้าเกษตรวิสาหกิจชุมชนภูไอดาว วิสาหกิจชุมชนบ้านต้นส้มวิสาหกิจชุมชน ผลิต
จากการรายงานของผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรี ว่าผู้บริโภคนะครับหันมาใส่ใจสุขภาพมีความต้องการพืชผักที่ปลอดภัยจากสารเคมีมากขึ้นณปัจจุบัน จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เกษตรกร กลุ่มผู้ปลูกผักบ่อสุพรรณทุ่งคอกและพื้นที่ใกล้เคียง หันมาผลิตพืชผักที่ปลอดภัยจากสารเคมี ควบคุมศัตรูพืช ตกค้างตามมาตรฐานการผลิตพืชอินทรีย์เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค ความปลอดภัยของตัวเกษตรกร ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม และศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรีได้นำเทคโนโลยี การ ผลงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรจำนวน เก้า ชนิด ไปใช้ในแปลงต้นแบบผลิตพืชผักของเกษตรกรจำนวน สิบ ราย จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่า สามารถควบคุมแมลงศัตรูพืชนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลผลิตพืชผักจากแปลงต้นแบบมีคุณภาพ ปลอดภัยจากสารพิษตกค้างในผลผลิต ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค
มันสามารถควบคุมแมลงศัตรูพืชที่อยู่ในดินได้โดยเฉพาะด้วงหมากผักซึ่งแมลงแมลงศัตรูพืชที่ทุกท่านบอกว่าเออเป็นปัญหาหนักหนามากนะคะอันนี้ว่าขั้นตอนการผลิตของเราอันนี้มีใครนี่เคยใช้ไส้เดือนฝอยไหมคะ มีสิคะคุณนกน้อยคุณสุภาพเคยใช้ไหมคะ นอกจากคุณนกน้อยคุณสุภาพมีใครอีกไหมคะ
กรมวิชาการเกษตรเนี่ยมีในเรื่องของแมลงหางหนีบอยู่สามชนิด อ่ามีมีตัวเนี้ยตัวเนี้ยเด่นสุดเพราะว่าอยู่มาก่อน เริ่มเผยแพร่มาก่อนนะคะคือแมลงหางหนีบขาวงแหวน นอกจากนั้นจะมีแมลงหางหนีบสีน้ำตาลแมลงหางหนีบสีดำแต่วันนี้หนูขอพูดถึงตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้เอามาเป็นพระเอกวันนี้ทำตัวตามสบายนะคะทำตัวแบบคุณลุงข้างหน้าก็ได้นะคะนั่งสบายๆเลยวันนี้ กันเองทั้งนั้นอ้าวก่อนอื่นหนูอธิบายอย่างนี้ก่อนเผื่อพี่ๆจะเคยเห็นในแปลงตัวเองด้วยซ้ำ จริงๆมันชอบนะถ้าเกิดว่าตรงไหนเนี่ยเป็นแปลงอินทรีย์อยู่แล้วค่ะอาจจะเจออยู่ในแปลงอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขนาดของมันเนี่ย ประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนตัวเล็กๆประมาณนี้นะคะ ลำตัวแบนๆยาวๆมีสีน้ำตาลดำ แล้วก็ลักษณะเด่นคือที่ขาหกขา
อันนี้สมมุติว่าเป็นหม้อหุงข้าวเราก็จะใส่ข้าวเปลือกลงไปและใส่น้ำให้เหนือข้าวเปลือกมาประมาณหนึ่งเซนติเมตร นะคะแล้วเราก็เอาเราเป็นหมูหุงนะคะก็คือถ้าเกิดท่านอยากได้ปริมาณเชื้อราไตรโคเดอร์มาไปจำนวนมากก็ต้องใช้หม้อหุงข้าวที่มีขนาดใหญ่ใช้หม้อหุงข้าวนะคะที่อยู่ที่บ้าน นะคะตอนที่เรา หุงข้าวไปแล้วนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงเราก็ต้องหยุดนะคะค่ะแล้วก็มาคนบอกเลยนะคะข้าวเปลือกเนี่ยเวลาหุงไม่มีการดีดนะคะ เราหุงข้าวสารมีดีดนะคะหม้อดีดสุกแต่ข้าวเปลือกไม่ดีดนะคะพอครบหนึ่งชั่วโมงเราก็คนนะคะ อ่าคนเพื่อให้น้ำที่อยู่ด้านล่างน่ะกระจายขึ้นมาให้ทั่วหม้อแล้วก็หุงต่อไปครึ่งชั่วโมงนะคะและเราก็คนอีกหนึ่งรอบค่ะจากนั้นก็ปิด ปิดหม้อข้าว เขย่านะคะเขย่าให้เชื้อหัวเชื้อที่เราใส่เข้าไปกระจายให้ทั่วถุงนะคะ อ่าจากนั้นนะคะลนเข็มหมุดนะคะเข็มปลายแหลมนะคะเข็มหมุดเนี่ย นะคะเพื่อฆ่าเชื้อ แล้วก็ ทิ่มลงไปเรียกจิ้มนะจิ้มทิ่มลงไปที่บริเวณปากถุงนะคะประมาณยี่สิบครั้งมีคนบอกข่าวว่ามากกว่านั้นได้ได้ค่ะตามสบายนะคะ ค่ะ
แล้วเวลาเวลาเรียงนะคะ
เวลาเรียง
ทำให้แบนๆนิดนึง
อ่า
แล้วก็ยกถุงตรงนี้ขึ้นด้วยเพื่อให้เรือ
เราต้องยกปากถุงขึ้นมาค่ะเพื่อการ ปนเปื้อนอ่ะและเพื่อการการการปนเปื้อนค่ะ พี่วิทูลบอกโหผมรอนานมากเลย เดี๋ยวเราทำให้หมดเลยนะคะน้องน้องทำให้หมดเลยเนาะ
ประหยัด เดี๋ยว
มันจะมีลักษณะปม บริเวณของรากพืชครับปมในตัวนี้ก็คือจะเป็นปมที่แตกต่างจากปมของอ่าไรโซเบียมพืชตระกูลถั่วนะครับ ถ้าในอ่าปมไรโซเบียมนะครับมันจะเป็นปมที่อยู่บริเวณข้างรากใช่ไหมครับแต่ถ้าตัวโรครากปมเนี่ยมันจะเป็นปมอยู่บริเวณกึ่งกลางรากของพืชเลย นะครับตัวนี้เราสะกิดหรือว่าไปเคี่ยงไงก็ไม่หลุดนะครับเพราะว่าเขาฝังไปในรากพืชแล้วแต่ถ้าเป็นปมไรโซเบียมเนี่ยคือปมที่มีประโยชน์นะครับคือถอนออกมาอาจจะมีการหลุดร่วงได้นะครับ มาวิธีการใช้นะครับเราก็จะนำก้อนเห็ดนะครับที่เราได้เขี่ยเชื้อไปแล้วนะครับ ระยะเวลา สี่สิบห้า วันนะครับ นำมาบี้นะครับเพื่อให้เชื้อของเขานะครับ active หรือว่าเกิดการขยายตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่นำไปใช้นะครับ นะครับเราก็จะบี้นะครับ เห็ดนะครับที่ที่มีการ เขี่ยเชื้อลงไป สี่สิบห้า วันเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเต็มก้อนแบบนี้แล้วนะครับ บี้ลงไปละเอียดนะครับ นะครับ หลังจากที่บี้ละเอียดแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมัดปากถุงหลวมๆไว้แล้วก็ทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ถ้าสภาพอากาศหรือเป็นช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับเราก็ประมาณห้าวันเนี่ยก็เชื้อของเขาเนี่ย จากที่เป็นขี้เลือดแบบนี้นะครับเขาก็จะเดินเป็นสีขาวแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้เชื้อเขาขยายปริมาณมากมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ เราจะมัดปากถุงหลวมๆทิ้งไว้ วิธีการนำไปใช้นะครับ เราจะแนะนำให้เกษตรกรนะครับนำไปผสมในวัสดุเพาะปลูกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราสมมติเราปลูกผักใช่ไหมครับเราจะไปใช้เนี่ยไปหยอดทุกหลุมนะครับมันจะเสียเวลาค่อนข้างมากนะครับแต่ถ้าเราไปผสมในวัสดุเพาะกล้าใช่ไหมครับในหนึ่งถาดเพาะเมล็ดนะครับก็คือใน หลุมหนึ่งร้อยห้าหลุมหนึ่งร้อยแปดหลุมนะครับหรือหนึ่งร้อยสิบห้าหลุมนะครับจะใช้ เห็ดตัวนี้นะครับหนึ่งช้อนสั้น กินข้าวของเรานะครับหรือสิบกรัมนะครับนะครับผสมลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือเราพรมน้ำให้ความชื้นสักนิดนึงนะครับก่อน
แหนแดงสายพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรนะครับอะโซล่าไมโครฟิล่าเนาะก็เป็นเหมือนกับโรงผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับ จะเป็นปุ๋ยเคมีให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราไม่ต้องซื้อนะครับมันสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในภูใบแล้วก็ปลดปล่อย เป็นรูปแบบของไนเตรตนะครับก็คือประมาณห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะปลดปล่อยไนโตรเจนในเมื่อตัวเขาย่อยสลายนะครับ แล้วก็มีชีวพันธุ์อีกหลายตัวของกรมวิชาการครับเชิญ เข้ามาชมกันนะครับ
เชื้อราเป็น
เชื้อราไตรโคเดอร์มาครับที่เรียนรู้กันในฐานเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ บี เอ็กซ์ ครับ
ใบจุดพืชตระกูลกระหล่ำ มันไม่มีกระหล่ำ เออ
บี เอ็กซ์ Bacillus subtilis นะครับเป็น บี เอ็กซ์ ควบคุมโรคใบจุดในพืชตระกูลกะหล่ำนะครับ แหนแดงเอาไปใส่ในรองภาชนะนะครับเป็นวงบ่อซีเมนต์หรือกระบะผสมปูน ใส่ดินเลนดินนาสูงจากพื้นภาชนะที่เราจะเลี้ยงสิบเซนนะครับใส่ปูนพอกคนให้เข้ากันนะครับกวนวัสดุให้เข้ากันแล้ว เติมน้ำสิบห้าเซนนะครับต้องมีน้ำครับ ต้องมีน้ำ อะไรนะครับ แหนแดงเอาไปใส่พืชใส่ผักได้ทุกชนิดเลยครับเขาจะปลดปล่อยไนโตรเจนออกมาในเมื่อ ต้นเขาย่อยสลาย